ความลับเรื่องหญิงผู้ยากจนกลายเป็นนางฟ้า
在佛陀释迦牟尼佛时代，
ในสมัยพระสักยมุนีพุทธเจ้า
佛陀的有一位大弟子
พระพุทธเจ้ามีพระสาวกผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งนามว่ากัสสปะ
叫迦叶，
โดยปกติแล้วจะเรียกว่าพระมหากัสสปะ
一般称为大迦叶。他是一位功德高尚、真修行。
ท่านเป็นผู้บำเพ็ญปฏิบัติที่แท้จริงมีคุณธรรมสูงส่ง
他通过天眼观察测算到，
ท่านใช้ตาทิพย์สำรวจดูพบว่า
哎，
ในมุมหนึ่งของหมู่บ้านยากจนเล็กๆที่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร
走个几十公里外的有一个很贫困的一个小村庄的一个角落里，
มีหญิงชราคนหนึ่งท่านก็เลยไปหา
有一位老妇人，
เห็นว่าหญิงชราคนนั้นไม่มีบ้านเป็นของตัวเองแค่ใช้สิ่งของมาประกอบทำเป็นที่หลบฝน
看到那个老妇人没有自己的屋子啊，随便找两个东西搭一搭来避避雨，
ไม่มีอะไรเลย
什么都没
เดินก็ไม่ไหวแล้วนางแก่มาก
有，不动没走路了，老了。大迦叶尊者
พระมหากัสสปะ
拖着一个钵，
ก็ถือบาตร ท่านยิ้มไม่เป็น
他不会微笑，
แต่ว่าในใจของท่านมีความเมตตากรุณามาก
但是心地非常慈悲善良，就走进这位老妇人，
เดินเข้ามาใกล้หญิงชราผู้นี้
说：“
พูดว่า
老妇人，
ท่านแม่เฒ่าข้าเป็นลูกศิษย์ของพระสักยมุนีพุทธเจ้าข้าชื่อกัสสปะ
我是佛陀释迦牟尼佛的弟子，我叫大迦叶，
ข้าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่แท้จริง
我是一个真正的修行人。
วันนี้ข้ามาขอบิณฑบาตเพื่อท่านเป็นพิเศษเชิญท่านถวาย
今天我特地向您来化缘，请您供养。” 去老夫人，
หญิงชราผู้นี้กล่าวว่า ข้าไม่มีอะไรเลย
我啥都没有啊，我什么都没有啊！
ข้าไม่มีอะไรเลย
你看我今天破落的这个程度，我这个世界上最贫穷的人了。
ท่านดูสิตอนนี้ข้าตกอับแค่ไหนข้าเป็นคนยากจนที่สุดในโลกนี้แล้วท่านดูข้างๆสิว่ามีสิ่งของที่สามารถใช้ได้ไหม
你看旁边有一个可以用的东西吗？有一个东西有价值。
มีสักชิ้นที่มีมูลค่าไหม
迦叶说：“
พระมหากัสสปะพูดว่าความจริงใจ
真心
ชนะทุกอย่าง
胜过一切，
ความจริงใจคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด
真心就是
ข้าเห็นข้างหน้าของท่านมีข้าวอยู่ครึ่งชาม
我看到你眼前还有半碗饭，
ท่านถวายให้ข้าได้ไหม
你能供养给我？”
หญิงชราผู้นี้กล่าวว่า
这位尊贵的佛弟子，
ข้าแต่ศิษย์ของพระพุทธเจ้าผู้ทรงเกียรติ ข้าอยากถวายให้ท่านแต่ท่านเห็นไหม
我想供养您。您看这个饭里头都是蛆呀，
ในข้าวนี้มันเต็มไปด้วยหนอน
都生出虫子了，在虫子里面翻江倒海。
มันมีหนอนแล้วข้างในมีแต่หนอน พระมหากัสสปะพูดว่า
迦叶就说：“
แม่เฒ่า
夫人，
ความจริงใจของท่านช่างมีค่ามากนัก
你的真心是宝贵的，你想
ท่านอยากถวายข้าไหม
供养给我？
หากข้ากินข้าวครึ่งชามนี้ข้าอาจจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสามวันบางทีหลังจากสามวันข้าอาจจะตรัสรู้ก็ได้นะนั่นก็นับเป็นบุญกุศลไม่มีประมาณ
如果我把这个半碗饭吃下去，我可能多活三天，也许三天之后我就成佛了，所以那也是功德无量的。”
หญิงชราผู้นี้ซาบซึ้งใจมาก
这位老妇人很感动，哇，有这么尊贵的修行者，相貌
นักบวชผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ ดูสง่างาม
端庄，
มาขอให้หญิงชรายากจนบิณฑบาต
来给我这个穷老婆子来化缘，我都脏成这个样子，这碗饭都有生蛆了，
ข้ามีรูปลักษณ์ที่สกปรก ข้าวชามนี้ก็เต็มไปด้วยหนอน
他都来度化我，
พระองค์ก็ยังมาโปรดข้า
他就感动的跪起来，
หญิงชราคุกเข่าด้วยความตื้นตันใจหยิบชามข้าวนั้นข้าวที่เต็มไปด้วยหนอนถวายให้พระมหากัสสปะ
拿着那碗饭，有蛆的饭，装了虫子的饭，就倒给了迦叶尊者。迦叶当着他的面就把这个饭
พระมหากัสสปะก็กินต่อหน้านาง หลังจากนั้นก็โค้งคำนับด้วยท่าทางเคร่งขรึม
之后，很严肃的给他磕头，
ขอบคุณที่ท่านถวาย
感谢你啊！
หวังว่าจิตใจที่มีเมตตาซื่อสัตย์ของท่าน
但愿您这份真诚的慈悲之心啊，
จะลบล้างบาปทั้งหมดของท่าน
消去您一切的罪业。
วันต่อมาหญิงชราได้เสียชีวิตลงผู้บำเพ็ญตบะต่างก็ได้เห็น
第二天，老人家就去世，在禅定之中，这些人都看到了，哇，
หญิงชรากลายเป็นนางฟ้าเพราะว่าโดยบุญกุศลที่นางได้ถวายแด่นักบวชผู้ยิ่งใหญ่รูปนั้น
变成天神啊！因为他供养这样修行者这份功德他不但
นางไม่เพียงแต่ได้ลบล้างบาปทั้งปวง
消去了一切的罪业，
แถมยังได้รับ
还得到了这样一个，嗯，
ฉายานามอันศักดิ์สิทธิ์ว่าเป็นนางฟ้าแบบนี้อีกด้วย พระพุทธเจ้ากล่าวว่าหญิงผู้ยากไร้คนนี้ไร้ความสามารถทางโลกถึงแม้จะทำบุญน้อยแต่ก็ได้รับผลบุญมากมายเพราะการเป็นทุกข์นำมาสู่พรอันมากมายให้ชีวิตมีความสุขคัมภีร์พระมหากัสสปะโปรดหญิงชรายากจน ถวายด้วยความจริงใจหญิงผู้ยากจนกลายเป็นนางฟ้า